สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูก็จะนำเรื่องราวของ ปกฉลากนะครับในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะฮะปกฉลากนะครับในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 นะฮะก็จะไปเกี่ยวข้องกับวันลอยกระทงนะครับก็จะตรงกับวันที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็กดติดตามนะครับคุณผู้ชม ติดตามนะครับจะเป็นนะครับคำว่าสีแดงๆนะครับก็ กดติดตามนะครับใช้นิ้วจิ้มลงไปเลยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะฮะคุณผู้ชมแชร์ลงนะครับแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่ง แล้วก็เลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะฮะ เวลาหนูลงคลิปวิดีโอนะฮะคลิปวิดีโอก็จะไปแจ้งเตือนที่หน้าฟีด YouTube ของ ทุกท่านนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ในส่วนของปกสลากกันก่อนนะครับของวันที่ 1 นะครับพฤศจิกายน พ.ศ. 2565 นะครับ ก็จะไปเกี่ยวข้องนะครับตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมก็จะไปเกี่ยวข้องกับวันลอยกระทงนะฮะ ซึ่งนะครับวันลอยกระทงนะครับก็เป็นประเพณีนะครับของไทยนะครับที่ สืบสานนะครับมาตั้งแต่ช้านานนะฮะก็เป็นการ นะครับ อีกในหนึ่งนะฮะก็เป็นการขอขมานะครับแม่น้ำคงคานะฮะ แล้วก็อีกในหนึ่งนะครับเป็นการนะครับ ในการลอยกระทงนะครับให้หมดเคราะห์หมดโศกนะฮะคุณผู้ชม จะสังเกตนะครับก็มีกระทงในภาพนะฮะทั้งหมด4กระทงด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์นะฮะคุณผู้ชม ไปพร้อมๆกันนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลฉลากนะครับในงวดวัน ที่นะครับ16 เดือน 10นะครับ65กันก่อนนะครับ ขออนุญาตเขียนลงกระดาษนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ขออนุญาตเซตอุปกรณ์สักครู่หนึ่งนะฮะคุณผู้ชมเอาแบบเรียวๆกันเลยนะฮะความเป็นจริงไปเลยนะฮะคุณผู้ชม ผลฉลากนะครับในงวดวันที่ 16 เดือน 10 65 นะฮะ รางวัลที่ออกนะครับรางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาทนะฮะ ได้แก่นะครับหมายเลขนะฮะ รางวัลนะครับละ 6 ล้านบาทนะครับรางวัลที่ 1 นะฮะ ได้แก่หมายเลขนะฮะผู้ชม 6 1 3 1 0 6 ต่อมานะครับก็จะเป็นรางวัลนะฮะเลขท้าย 2 ตัวนะฮะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะครับเป็นรางวัลละ 2,000 บาทนะครับก็ได้แก่หมายเลข 15 นะฮะคุณผู้ชม ต่อมานะครับเป็นรางวัลนะครับเลขหน้า 3 ตัว รางวัลเลขหน้า 3 ตัวนะครับจะมีอยู่ 2 รางวัลนะครับเป็นรางวัลละ 4,000 บาทนะฮะ ได้แก่หมายเลขนะฮะคุณผู้ชม 1 5 8 0 3 7 ต่อมานะครับก็จะเป็นรางวัลนะฮะคุณผู้ชมรางวัล เลขนะครับ ท้าย 3 ตัวนะครับรางวัลละ 4,000 บาทก็มีอยู่ด้วยกันนะครับ 2 รางวัลนะฮะคุณผู้ชม ครั้งที่1นะครับก็ได้แก่หมายเลขนะฮะคุณผู้ชม 060799 นะฮะคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอแจ้งนะครับข่าวสารนะครับฉลากดิจิทัลนะครับจะเพิ่มเป็นนะครับ15ล้านใบนะครับในงวดวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2565 กันต่อนะคุณผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวผมพาไปวิเคราะห์นะครับหน้าปกฉลากกันต่อนะฮะไปกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับต้องดูผลงานงวดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเข้าเต็มๆนะคุณผู้ชมตรงนี้นะครับก็คือ5นะฮะไปวิ่งเข้าในส่วนของนะฮะ เลขท้ายลอตเตอรี่นะครับผลงานนะครับงวดที่ผ่านมานะฮะคุณผู้ชม แปลปกฉลากนะครับในงวดวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2565 นะครับ ที่ผมนะครับให้ดูไปเบื้องต้นนะฮะจากปกฉลากนะครับก็จะ เป็นวันนะครับลอยกระทงนะครับ ซึ่งนะครับในปีนี้นะครับก็ตรงกับวันที่8นะฮะ8เดือน11นะครับ65นะฮะ องค์ประกอบนะครับของภาพนะครับก็จะมีนะครับ แล้วผมจะแยกนะครับเป็นองค์ประกอบนะครับก็คือมีนะครับ พี่นะครับเป็นผู้หญิงนะฮะ แล้วก็จะมีนะครับกระทงนะฮะ พี่ผู้หญิงนะครับก็มีอยู่1ท่านนะฮะคุณผู้ชม พี่ผู้หญิงมี1ท่านนะครับ กระทงนะครับมีทั้งหมดนะฮะ มีทั้งหมด5อัน4อันนะฮะ นะครับ ตัวนี้นะครับอาจจะจับคู่กันได้เลยนะฮะคุณผู้ชมตัวนี้นะฮะ นะครับ อาจจะจับคู่นะครับเป็น1 4นะฮะ หรือสลับเป็น4 1นะฮะ ก็จะได้นะครับเป็นตัวเลขนะครับ ตัวเลขนะครับที่เป็นนะครับอันดับ 10นะครับหลัก10นะครับมาบ่อยมากๆเลยนะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะฮะ ตามที่ผมสังเกตและเก็บสถิติมานะฮะคุณผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ